นโยบายเปิดประเทศให้จีนส่งผักเข้ามาผักบนดอยขายไม่ได้เลยเพราะว่าเมืองจีนราคาถูกกว่า ถ้าทำปลูกผักเหมือนเดิมแบบไม่พอกินอยู่แล้วนะ
เจ้าหน้าที่ป่าไม้ชอบอ้างว่าผิดวัตถุประสงค์เขาชอบอ้างว่าต้องปลูกผักอย่างเดียว
ผมบอกเสมอนะครับว่ามันเป็นมายาอคติ ท่านไม่ดีใจที่เห็นคนม้งมีการศึกษาที่ดี พัฒนาตัวเองได้ พวกท่านไม่ดีใจสิ่งเหล่านี้หรอครับ
รัฐต้องการจะประกาศเป็นเขตอุทยาน รัฐกำลังใช้กฎหมายเพื่อแย่งชิงทรัพยากรจากพี่น้อง
มันไม่ได้เป็นนายทุนอะไรเลย <laughs> มองว่าเอาเงินมาจากไหนก็ชาวบ้านเขาก็สะสมเงินได้นะชาวบ้านก็มีสิทธิ์ที่มีเงินนะถ้าจนแล้วคือนักการเมืองพอใจ สุดท้ายกรมป่าไม้รักษาป่าไหมกรมป่าไม้ตั้งมาเพื่อ ทำไม้เขาไม่รักษาป่าแล้วฮะเขาเป็นตัวทำลาย อยู่มา50 ปี ป่าไม้หายครึ่งประเทศใช่ไหมฮะกรมป่าไม้
ในพื้นที่ที่เป็นป่าอนุรักษ์ยิ่งอนุรักษ์เคร่งครัดมากเท่าไหร่คนที่เป็นชาวบ้านเนี่ยสามารถเข้าถึงพื้นที่ป่าอนุรักษ์เหล่านั้นเนี่ยได้น้อยเท่าไหร่มันจะกลายเป็นพื้นที่ปิดทรัพยากรอยู่ในนั้นมันมหาศาล แล้วมันเกิดอะไรขึ้นก็จะมีการลักลอบตัดไม้แล้วก็จะเห็นรูปถ่ายอย่างที่บิลลี่เอามาโชว์ อย่างเงี้ยแล้วก็จะเห็นเหล่านี้เพราะมันเป็นพื้นที่ปิดไงไม่มีใครเข้าไปมีแต่เจ้าหน้าที่ควบคุมจัดการกันเองเนี่ย
ถ้าเราจะสู้โดยลำพังแต่ละพื้นที่เนี่ยโอกาสที่เป็นไปได้ค่อนข้างยาก ซึ่งที่ผ่านมามันไม่ใช่ไม่สู้ทุกที่สู้จนตันหมดละ ถ้างั้นเรามารวมกันไหมทำฐานข้อมูล ดึงนักวิชาการนักเคลื่อนไหวสื่อมาช่วยพี่น้อง เพื่อประมวลข้อมูลให้แน่น แล้วเราก็จะสู้ในฐานะที่อันนี้คือความชอบธรรมของเรา
รัฐต้องมองว่ากฎหมายเกิดก่อนหรือคนเกิดก่อน ถ้าคนเกิดก่อนขอให้ดูสิทธิของคนด้วย ถ้ากฎหมายที่มีปัญหามันก็ต้องชำแหละแล้วแก้ไข ผมคิดว่าน่าจะแก้ไขได้
ต้องมีการผลักดันนะครับให้มีการออกกฎหมายหรือนโยบายที่จะนำไปสู่การรับรองสิทธิ์ของคนเหล่านี้เนี่ยให้เขามีสิทธิ์ในการเป็นเจ้าของใช้ที่ดินอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
ผมไปเช็คดูตามมติครม.หรือพรบป่าสงวนเนี่ยมันมีระบุว่าทำกินทำประโยชน์และอยู่อาศัย ถ้าเราตีความอย่างนั้นการนันทนาการการท่องเที่ยวโฮมสเตย์ก็น่าจะอยู่ในตรงนั้น มันน่าจะอยู่ในเงื่อนไขว่าทำประโยชน์และทำกินได้
ที่ดินไม่ใช่ปัญหาแค่ม่อนแจ่มมีปัญหาทั่วประเทศน่าจะเป็นวาระของรัฐบาลชุดต่อไปที่จะต้องทำอย่างเร่งด่วนรอฟ้าเปิดตอนนี้ผมก็รวมกลุ่มคนรุ่นใหม่คนรุ่นเก่าก็กลัว คนรุ่นเก่ากลัวเจ้าหน้าที่ กลัวป่าไม้กลัวตำรวจ นะแต่คนรุ่นใหม่ เราไม่ได้กลัว เราอยู่อย่างใต้รัฐธรรมนูญเดียวกัน ครับ กฎหมายเหมือนกัน